ไม่มีเพื่อนร่วมเฟรม
พี่พี
ไม่เห็น
กูโกงไป ว่ากูโกง
ไปประชุม พี่เราทำอะไร กูเทียบอยู่อะเมื่อกี้
อืม ทำไม่รู้รีบเอาอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ถามคุณพ่ออีกที
ต้องให้ไม่ต้องรีบหรอกก็พรุ่งนี้อะ
เผื่อจะรู้เรื่อง
พรุ่งนี้ส่งให้เขา
อืมสอนไม่รู้เรื่อง ทำงานไม่ถูกอะ เราไม่รู้เรื่อง ต้องเตรียมผลงานไหมต้องอะไรเราไม่รู้เรื่องเลย อยู่ให้แค่มาแค่เนี้ย
มันไม่มีข้อมูลไงเราเลยแบบว่าเตรียมไม่ถูก
ใช่
ถ้ามันมีข้อมูลเราก็จัดตามข้อมูล
ถามคุณพ่อไม่รู้เรื่องพ่อไม่รู้ จริง
แต่ว่า แต่ว่าถ้าเป็นถามพี่พี่ก็ว่าต้องเตรียมเต็ม
ใช่มันต้องมี
ต้องเตรียมเต็มต้องเตรียมเต็ม
เออรู้
ถ้าเราถ้าเราไม่รู้เราต้องเตรียมเต็มไว้ก่อนใช่ไหม
ผลงานเราไม่รู้อะผลงาน
อืม